ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2024-25 แอสตันวิลล่าพบแมนยู เอ้า คุณผู้ชม จบอย่างนี้นี่ยังไงต่อล่ะทีนี้ ยังอยู่ไหมเนี่ยเทนฮาร์กเนี่ย ข่าวบอกว่า 2 นัด เตะกับปอร์โต้เอาก็ไม่แพ้ เตะกับวิลล่าเอากูก็ไม่แพ้ เอาอย่างนี้ยังไงอยู่ต่อหรือเปล่า แต่เท่าที่ผมดูนะ ผมว่าแมตช์นี้ดีกว่านัดที่แข่งยูโรป้ากับปอร์โต้ ผมเห็นการเปลี่ยนแผงเซนเตอร์ คู่ใหม่ เห็นลินเดเลิฟลงมา แล้วก็เห็นการร่วมแรงร่วมใจกันเล่นเกมรับของแมนยู ผมว่าลึกๆเนี่ยมันก็เล่นเพื่อเจ้านายมันอยู่ผมว่านะ แต่ครั้นจะมาเอาชนะวิลล่าในบ้านเนี่ยลำพังจะใช้แต่ความสามารถเฉพาะตัวของบุคคลเนี่ยมันก็ไม่ดีพอที่จะชนะได้ โอกาสของแมนยูมาจากลูกฟรีคิกกับลูกตัดเข้ามายิงของแรดฟอร์ดกับกันนาโช ซึ่งมันก็ไม่พ้นวิสัยของมือประตูมาติเนสไม่เกินปัญญาที่จะรับได้ ในขณะที่ฝั่งโอนาน่าเองก็เช่นกัน เขาไม่ได้เจอลูกยากเลยสำหรับวันนี้ แต่ละลูกที่วิลล่ายิงก็ไม่ได้คณามือโกเกตพรีเมียร์ลีกแต่อย่างใด สรุปรวมๆแล้วแมตช์นี้เป็นเกมที่ทำคลิปยากมากสำหรับช่องผม เพราะว่าผมไม่มีอะไรจะพูด คือเกมมันไม่มีอะไรอ่ะ ประตูก็ไม่มีช็อตปัญหาก็ไม่มีช็อตน่าจะใบแดงช็อตปะทะที่รุนแรง หรือจะเป็นช็อตการใช้แท็กติกของโค้ชก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการเปลี่ยนตามตำแหน่ง คือถ้าให้ผมพูดจังหวะการเปลี่ยนเสื้อผ้าของกรรมการนี่คือแม่งอุบาทเลยนะ เราจะพรรณนาถึงพี่คนนั้นที่วิ่งหิ้วกระเป๋าโชว์ speed ต้นเพื่อมาเปลี่ยนอุปกรณ์ให้กรรมการ มือแกนี่สั่นยิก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 เลย 42,000 คนในสนามมองจอห์นนี่อีแวนผู้เป็น Man of the Match ยังไง พี่แกก็ได้รับสายตาในลักษณะเดียวกัน คือจ้องเขม็งและเพ่งเล็งว่าเมื่อไหร่มึงจะซ่อมเสร็จ วิลล่ากับแมนยูกำลังทำให้คลิปผมดูแย่หนึ่งทีมเหมือนจะเล่นเพื่อ save ตัวเอง ในขณะที่อีกทีมก็เต็มที่แล้วแต่มันก็ได้แค่นี้ บอลพรีเมียร์ลีกควรจะเร้าใจกว่านี้ครับทว่าด้วยวิธีการเล่นและสิ่งที่สื่อสารออกมาในสนาม ผลเสมอกัน 0-0 ผมว่าก็เหมาะสมอยู่ครับ